ถ่ายเสาร์นี้แล้วครับ ไม่พร้อมอะไรทั้งอย่างเลยครับ ทั้งทั้งบททั้งฉากทั้ง prop ทั้งการแสดง
สำหรับเรื่องงบประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ จากที่ผมดูแล้วเนี่ย เรามาทำหนังสั้นกันเนี่ยเราจ่ายตังค์มาทำเราอยากได้ความรู้แต่ว่าเราไม่สมควรจะต้องจ่ายเงินเกินจากหมื่นหนึ่งที่เราให้มาเพราะนั้นก็ถือเป็นเกมที่เราต้องจัดสรรงบประมาณในหมื่นหนึ่งนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงจะขออนุญาตตั้งกฎเหล็กเลยว่าเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นเงินทั้งหมดในการผลิตหนังเรื่องนี้ไม่มีการออกเกินกว่านี้เว้นแต่สมัครใจเป็นรายบุคคลจริงๆแต่ไม่มีการบังคับให้แชร์รวมกัน นะครับสำหรับส่วนแรกมาเนี่ยเอ่อเรื่องเงินเงินส่วนนี้จะใช้ไปเยอะที่สุดกับการตกแต่งสถานที่และการซื้ออุปกรณ์ในการสร้างห้องสวัสดิ์นั่นหมายถึงว่าต้องมีการเซตห้องสวัสดิ์ขึ้นมาโดยฉากเชิงหรืออะไรแบบนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะกินเงินไปอยู่ที่ถ้าหมื่นหนึ่งนะครับผมตีไว้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน การเลือกว่า prop ใครหามาได้โดยสมัครใจก็คือไล่ตามรายการพวกนี้ใครสามารถเอามาให้ยืมได้โดยสมัครใจแต่ต้องทำใจไว้ก่อนเลยว่าไม่สามารถจะรับผิดชอบของนี้ได้เกิดกรณีความเสียหายอะไรเพราะว่าสมัครใจย้ำอีกครั้งสมัครใจนะฮะ
โปสเตอร์หนัง
เป็นต้นต้น
ซีดี ดีวีดีเกี่ยวกับหนัง
ก็เดี๋ยวโยก
แล้วผมไม่ค่อยได้
โยกใหม่ก็ได้
ผมผมซื้อตั้งแต่เจ็ดเก้า
หนังสือเกี่ยวกับหนังหรือกล้อง
ก็
อ่า
หนังสืออะไรก็ได้
ไม่
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ตอนนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อปูมช่วยขนอุปกรณ์มาเซตบ้านซูป
นี่หมวกจริงแรงมากเนี่ย
จะหลุดมือแล้ว โอ้โห
เอาเรื่องฉากเซตฉากวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับก็เร็วดี
ดูเป็นห้องมากขึ้น
ก็จัดงานเรื่อยๆคิดอะไรออกก็มาวางมาวาง
นะครับเรื่องงานมันก็มีขลุกขลิกกันบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆผมว่าผมก็ซีเรียสนะ
แต่ที่หนักใจกันจริงๆก็คือฉาก ฉากต่อไป
หลักๆงานหนักๆคืออยู่ที่ห้อง ซึ่งตอนนี้ของ ยังไม่ได้ซื้อเลยอะไรเงี้ย
มันต้องรอยิปซัมซึ่งจะมาวันอังคาร เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าก็จะเซตห้องสวรรค์ให้สำเร็จ เพื่อถ่ายทำวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า นี้ค่ะ
ทีมงานพร้อมมากค่ะ ยังนอนกันอยู่เลย
เรื่องทำอะไรอยู่เนี่ย
เขียนบทอยู่
เขียนบทอะไรเล่นเกมอยู่ใช่ไหมเนี่ยใช่ว่าแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้เล่น
ครับครับ สวยงามครับ
นี่ครับแต่พรุ่งนี้บอกได้เลย ถ้าถ่ายเสร็จอ่ะไม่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 ถ้าหมายถึงพอดูนะ ทำงานไม่ทำงานเก็บให้ครบซีนก่อนเขียนบท
ก็ได้ก็บี
เปล่าก็ต้องปรึกษาก่อนไง
โอเคได้เลย
โอเค
อะไรก็ไม่พร้อมไม่รู้มุมกล้องก็มั่วๆไปประมาณ
คือความหมายเหมือนกันอะแต่ว่าแต่ว่าพูดได้เหมือนกันอะเข้าใจใช่ไหมเราเลยก็เลยไม่ค่อยเข้าใจกันว่าจะได้ยังไงกัน
เพราะว่าผมไม่ได้นอนจริงๆพี่เหมือนพี่บอกขอแค่วันอาทิตย์แต่พี่ไม่รู้นี่เช้าวันจันทร์ผมต้องทำงาน นึกออกว่าเวลาเราคุยกันที่สตูดิโอกับดึกดึกดื่นดื่นตีสามอ่ะ ทุกวันผมต้องตื่นทำงานทุกวันแต่ แค่นั้นแหละ หมายถึงอันนั้นมันเป็นปัญหาส่วนตัวผมก็ได้มาเอาบอก ผมอะไรนะแต่คือนั่นแหละผมก็รู้เหมือนกันว่ามันไม่ดีตรงที่ว่าพอผมง่วงแล้วผมทำตัวแบบนั้น
มันคุมไม่ได้พี่คือ พี่คือคนมันไม่ได้นอนแล้วมัน มัน มันไปอ่ะพี่ พี่เข้าใจปะ
เข้าใจ
พี่บุ๊กนอนกอดหยกทุกวันนะแล้วหยกต้องเห็นพี่บุ๊กก่อนทุกวันนะ หยกว่าพี่บุ๊กรู้ว่าวันพี่บุ๊กนอนกี่ชั่วโมงเป็นเดือนแล้วอ่ะพี่
วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้มันคือความผิดร่วมกันของทุกคนเพราะว่าสิ่งที่จะลงแรงลงใจช่วยกันกับหนังเรื่องนี้มันสมควรจะจบไปตั้งแต่ก่อนออกกอง พอออกกองเนี่ยเราแค่ทำตามระบบทุกอย่าง